เหตุการณ์ร่ำไห้น้ำตานองทั่วทั้งแผ่นดิน หลังจากที่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศได้ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อเวลาโดยประมาณ 20 นาฬิกาวันที่ 13 ตุลาคม 2559 ซึ่งในเหตุการณ์เดียวกันนี้ได้เคยเกิดขึ้นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำตานองทั่วทั้งแผ่นดินในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2453 และปรากฏว่าปีปฏิทินวันเดือนปีตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ใจ นั่นคือวันที่ 23 ตุลาคม 2453 และวันที่ 13 ตุลาคม 2559 เป็นวันที่วันเดือนปีของปฏิทินนั้นตรงกัน คือเริ่มจากวันที่ 1 ตุลาคมตรงกับวันเสาร์ และ 31 ตุลาคมตรงกับวันจันทร์นะครับ นอกจากนี้ครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเหมือนกันอย่างน่าประหลาดใจนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าหมอกทุมเกต ซึ่งเรื่องนี้ได้มีพระนิพนธ์ในหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุล ว่าในค่ำวันที่ 23 ตุลาคม กระบวนแห่พระบรมศพเริ่มเคลื่อนจากหน้าพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต มีทหารบกยิงปืนใหญ่นาทีละนัด จนกระบวนถึงพระบรมมหาราชวัง ระหว่างอัญเชิญพระบรมศพนั้น ฝนตกลงมาตลอด พวกราษฎรเอาเสื่อไปปูนั่ง เป็นแถวตลอดสองข้างทาง จะหาหน้าใครที่มีแม้แต่ยิ้ม ก็ไม่มีสักผู้เดียว ทุกคนมีแต่เขาน้ำตาไหล อย่างตกอกตกใจ ด้วยไม่เคยรู้รส อากาศมืดครึ้ม มีหมอกขาวลงจัดเกือบถึงหัวคนเดินทั่วไป ผู้ใหญ่เขาบอกว่า นี่แหละคือหมอกทุมเกต ที่ในตำราเขากล่าวถึงว่า มักจะมีในเวลาที่มีเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้น ไม่ช้าก็ได้ยินเสียงปี่ในขบวน เสียงเย็นใสจับใจมาแต่ไกล แล้วก็ได้ยินเสียงกลองรับเป็นจังหวะใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ในความมืดเงียบสงัดที่มืด เพราะต้องตัดสายไฟฟ้าบางตอนให้พระบรมโกศผ่านได้ และที่เงียบก็เพราะไม่มีใครพูดจากันว่าอะไร เหลียวไปดูทางอื่น เห็นแต่แสงไฟจากเทียน ที่จุดถวายสักการะอยู่ข้างถนน ในแสงเทียนนั้นมีแต่หน้าเศร้าๆ หรือปิดหน้าอยู่ เราหมอบลงกราบกับพื้นปฐพี พอเงยหน้าก็เห็นทหารที่ยืนถือปืนเอาปลายลงดิน ก้มหน้าลงบนปืนอยู่ข้างหน้าเราเป็นระยะทาง ไปตลอดสองข้างถนนนั้น น้ำตาของเขา กำลังหยดลงแปะๆ อยู่บนหลังมือของเขาเอง ทหารผู้อยู่ในยูนิฟอร์มอันแสดงว่ากล้าหาญยังร้องไห้เพราะเสียดายพระประมุขอันเลิศของเขา เสด็จพ่อตรัสเล่าว่า ได้โทรเลขไปตามหัวเมืองให้ระวังเหตุการณ์ในตอนเปลี่ยนแผ่นดิน ได้ตอบมาทุกทางว่า ภายใน7 วันแต่วันสวรรคตนั้น ไม่มีเหตุการณ์โจรผู้ร้ายเกิดขึ้นเลยสักแห่งเดียวในพระราชอาณาจักรฉะนั้นจึงต้องเข้าใจว่า แม้แต่โจรยังเสียใจ หรือตกใจในการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชของเรานะครับซึ่งเหตุการณ์ทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นหมอกทุมเกตก็เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร หลังจากวันที่ 13 ตุลาคม 2559 เป็นที่ปรากฏแล้วก็มีการถ่ายภาพเอาไว้อย่างชัดเจน และเหตุการณ์ที่ไม่มีโจรผู้ร้ายเลยนั้นก็เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย1 เดือนหลังจากวันที่ 13 ตุลาคมเช่นเดียวกันครับ